สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่บ้านหลังนี้นะฮะหมู่บ้านนี้นะครับ หมู่บ้านวังโพหมู่ที่2อำเภอบ้านเรือนจังหวัดนครราชสีมาครับทำไมผมถึงอยาก เปิดกล้องนะฮะให้ผู้ชมได้รู้นิดนึงนะครับ ผมไม่รู้ เลยอยากจะรู้นะฮะ บ้านหลังนี้ฮะแม่นี้ก็ทำขนมใจเหรอฮะขนมใจเป็นยังไงเหรอครับ เดี๋ยวผมจะถามแม่ที่ขนมใจนะท่านผู้ชมไม่เคยเห็นไม่เคยทราบอย่างผมนะฮะแม่ท่านนี้จะบอกเราได้ว่าขนมใจนี่นะฮะจะอยู่ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เท่านั้น
สงกรานต์น้อย
โดยเฉพาะพรุ่งนี้จะเป็นสงกรานต์น้อยที่ใช้ขนมใจใช่ไหมแม่
ใช่
ขนมใจที่เราจะใส่พรุ่งนี้เป็นสงกรานต์น้อย 13 เมษาที่จะถึงเดือนหน้านี่ไม่ใช่
อันนั้นสงกรานต์ใหญ่
พรุ่งนี้วันที่ 28 มีนา 2568 นั่นคือสงกรานต์น้อยนะสงกรานต์น้อยเราจะมาดูขนมนะฮะ ขนมเริ่มต้นอันนี้กล้วยเอาไว้ทำไมแม่กล้วยมีเกี่ยวไหม
ห่อข้าวต้ม
กล้วย ไม่เกี่ยวขนมใจแม่อันนี้ผม
ไม่เกี่ยว
เจาะขนมใจนะไม่เกี่ยวกับขนมใจนี่มีอะไรแม่ถั่วเหลือง
มีถั่วเหลือง
อะไรครับ
แล้วก็มี น้ำตาลปี๊บ
น้ำตาลปี๊บ
ถั่วเหลืองแล้วก็โซย หัวหอมใส่หน่อยๆให้มันหอม
มีหัวหอมด้วยเอ้า
เอาหัวหอมด้วย
หัวหอมมันของคาวไม่เห็นนี่
มันจะของข้าวอะไรมันตัดข้าวนี่
มันตัดคาว
มันจะหอม
โอ้ มันคือไม่เห็นมีหัวหอมเลยไหนหัวหอมไหน
ใส่น้อยๆครับใส่น้อยๆ
ไหน
ลองชิมดูดิ
คือมันไม่มีเลย
มันเราไม่ต้องใส่อะไรต้องใส่เพราะมัน
อันนี้มันสุกแล้วนี่
มันสุกแล้วกินได้เลย
โอ้สุกแล้วผมโม
ลองชิมดู
เดี๋ยวผม
ชิมได้
เดี๋ยวแม่ขอช้อนต่างหากได้ไหม รบกวนช้อนเนี่ยผมจะขออนุญาตชิมนะครับท่านผู้ชม ว่าขนมใจนะฮะที่หมู่บ้านนี้นะครับ เมื่อกี้ผมถามเบื้องต้นนะฮะ จะทำเฉพาะหนึ่งแม่ทำปีหนึ่งครั้งทำครั้งหนึ่งเนาะ
ครั้งเดียวกิน
ทำครั้งหนึ่ง ครับ แม่ชิมเลยก็ได้แล้วก็บอกว่ารสชาติเป็นยังไงแม่เอาเลยเพราะว่าเวลาผมชิมเขา มาเห็นผมชิมตรงไง แม่บอกก็เลยรสชาติขนมใจนะฮะสระไอจอจานใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ขนมใจนี่นะครับ ผมก็เกิดนี่ตอนนี้ผม60 ปีแล้วผมยังไม่รู้จักเลยขนมใจเป็นไงก็อยากให้ท่านผู้ชมได้รู้ครับผมเอาแม่ชิม
ไม่รู้จัก
ปั๊บขนมใจนะ มีส่วนผสมอะไรบ้างนะเมื่อกี้มีน้ำตาลมีถั่วเหลืองมีหอม
มีกะทิมีกะทิ
มีกะทิเอาแม่ชิมดู
มีน้ำตาลปี๊บ
เอาแม่ชิม ดู งานมันเป็นยังไงบอกเขาดิ
มันอร่อยหอม
อร่อยหอม
นะ
อ๋อ
แต่ว่า ฉันกินหวานหลายไม่ได้ฉันทำพอมัน
อันนี้แม่ทำแบบรสชาติมันอ๋อเดี๋ยวแม่ลองทำกรรมวิธีแม่ดิพอเอาถั่วเหลืองเสร็จแล้วห่อทำนู่นนี่นั่นอะไรที่มันเป็นห่ออย่างนี้แม่ทำเลยเอาแม่ขั้นตอนตอนนี้เข้าสู่แม่
ไม่เอา
ประธานโทษแม่ชื่ออะไรครับ
ชื่อแม่สำลิดจ้ะ
แม่สำริดนะฮะรู้จักผมมา2 ปีแล้วผมขายปลากระป๋องร้านนี้มาเขาปีที่2นะตอนนี้ผมปีนี้นะวันนี้วันที่27 มีนาคมพุทธศักราช 2568นะฮะเผอิญมา
ปลาพอดี
ส่งปลากระป๋องมาหาท่านพอดีเลยฮะอยากจะรู้ขนมใจนะฮะเป็นยังไงนี่เริ่มจากนี่นะฮะ มือขวาของท่านหยิบแป้งปึ๊บปั่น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 มันหมุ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 นบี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 นั่น
จ้ะ อ่า
เลยนะขนมใจ
นี่จับตรงนี้
ปึ๊บมาตักเข้าไปนั่นถั่วเหลืองนะฮะที่แม่ชิมไปแล้วมันหวานนะแกน่ะ
จ้ะ
ครับผมอย่างนี้ปั้นอย่างนี้นะ
จ้ะ
ขนมใจเป็นก็เรียกว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมของคนไทยนะแม่เนาะ
จ้ะของคนไทย
พูดอย่างนี้ได้เลยไหม
ได้คนไทยคนลาวคือกันหมดเลยได้หมดทั่วประเทศได้คือกันหมด
คนลาวคนหมดเลย โฟกัสหน้าแม่หน่อยปั๊บ
ทั่ว จ้ะ
ปึ๊บตอนนี้ เอากะทินะมีใบตองแล้วแม่เนาะ
จ้ะ จ้าไปโต
ใบตองแล้วก็กะทิ นี่อย่างนี้ทำงี้ทำงี้นั่นแหละช้อนเนี่ยปุ๊บ
นี่ก็นี่
มีหยอดตรงนี้ด้วยปุ๊บเราหมุนไปอย่างงี้ ปึ๊ดนั่น
ยึด ยึด
นั่น
ยึด
นั่นแหละครับผมคล้ายๆเป็นสังขยาใช่ไหมเนาะ
จ้า
เอาแล้วมีใบตองอะไรอีกรอบหนึ่ง
ตรง ใส่ไอ้ทั้งนี้กะทิไอ้เป็นเขาเรียกกระเตียวมัน
กระเสี่ยว
กระเตียวกระเตียว
โอเคเอาแล้วใช้
นี่
ไม้กัดอย่างนี้
ไม้กัดปึ๊บ
ไม้กัดอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็เข้าซึงนะแม่เนาะ
เข้าซึงเลย
เข้าซึงอย่างนี้ครับผมท่านผู้ชมครับตอนนี้ก่อนหน้านี้นะครับแม่สำลีนะครับได้เดี๋ยวผมฝันโฟกัสมาด้านนี้นะครับนี่ครับท่านนี้ท่านหลังจากที่ท่านนู่นนี่นั่นมาก็เป็นซึงอย่างนี้ครับผมแม่สุกยังชิมได้ยังเนี่ย
ชิมได้
ไหนแม่ลองดูดิ เอาขึ้นมาดูดิหน้าตาหลังจากที่เป็นแป้งนู่นนี่นั่นแล้วก็มาอันนี้ใช้เวลานึ่งกี่นาทีครับผม
นี่นะ
ครับ
นี่ประมาณ ครึ่งชั่วโมงแล้วมั้ง
ครึ่งชั่วโมงเนี่ยลองดูนะคิดว่าสุกยังแม่
สุกเลย
ผมจะเป็นลูกค้ารายแรกสำหรับซึ่งนี้ครับพี่น้องครับผม ท่านขาย4ห่อ เท่าไหร่4ห่อ10 บาท ครับ4ห่อ10 บาทลองดูดิดูตัวนี้ดูหน้าตาตอนสุกนะครับหน้าตาตอนสุกนะฮะ ของหนมใจของแม่สำลีครับผมดูจานนี้จาน เดี๋ยวมันจะย้อนแสงนิดนึงครับพี่น้องเดี๋ยวเข้าสู่มุมนี้นิดนึง ไม่ย้อนนะครับผมไม่ย้อน อ้าวมีแมวด้วยฮะหลานต้องใส่จะปิดเทอมใช่ไหมลูกปิดเทอมใหญ่นะฮะปิดเทอมใหญ่แล้วเปิดเทอมเมื่อไหร่ลูก
ครูยังไม่แจ้ง
อ๋อครูยังไม่แจ้งนะครับ มาแม่สมใจกำลังเอาถ้วยเอาจานเอาอะไรมาดูดิ มาดูดิว่าขนมใจนะฮะเป็นขนมโบราณของคนไทยนะฮะที่แม่สำลีได้
สำลิดไม่ใช่สำลี
สำลิด
จ้ะ
แม่เอาเลยเนี่ยเปิดหนาเลยครับผมตอนนี้ผมจะชิมมั่งครับผม
ชิมเลย เดี๋ยว
มาผมขอชิมมั่งตอนนี้ชิมแบบไม่เห็นหน้าตาผมแหละ ท่านผู้ชมเมื่อกี้ดูนะฮะแป้งจะเป็นสีขาวนะครับตัวนี้ก็อ้าวจะเป็นสีออกไข่ๆเนาะ สีไข่ๆอย่างผมก็ญาตใช้นิ้วเลยนะครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
นี่เลย นี่เลย
รวด
โอ้ร้อนแม่เอาขอช้อนดูก่อนแม่
เอาช้อนดีกว่า
ช้อนถ้าร้อนครับพี่น้องครับผม
เดี๋ยวเอาช้อนติดกะทิดี
ร้อนที่กะทิ
ที่
แม่เอาช้อนใหม่ไม่ได้เนี่ยร้อนที่กะทิไม่มีรสชาติเด
เดี๋ยว เนี่ย
เผื่อผู้ชมเขาอยากจะได้แต่เผื่อเขาติดต่อมาซื้อแม่ใครจะไปรู้ด้วยเลย ผมโฟกัสไปด้านนี้ผมขออนุญาตล้างมือที่ผมจับ นั้นนิดนึงก่อนครับผม นี่ฮะ ลองมาเจาะชีวิตแม่ สำลิดกันนะฮะทำขนมใจนะครับผมหมู่บ้านนี้ยึดถือ เป็นประเพณีผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะที่ หมู่บ้านอื่นนะฮะในประเทศไทยนะครับที่เขาทำขนมใจในลักษณะของแม่สำลิดหรือเปล่านะครับตอนนี้ก็ เล่าสู่ฟังนะจากหน่องแลนเดอร์ครับผมเรามาดูกันนะขนมของท่านนี่จะอร่อยมากน้อยขนาดไหนสุกแล้วนะสุกแล้วนี่ครับ ปื๊ดสุกแล้วไปดองครับผม มาช้อนมาแล้วครับผม
ชิมได้เลย
ผมจะชิมให้ผู้ชมฟังให้ดูเลย นี่นะปื๊ดนี่เลยพี่น้องครับผม
แต่ฉันไม่ใส่หวานอะไรแต่เด็กฉันกินหวานไม่ค่อยได้
เอาเป็นมันมันหวานมันนะแม่
จ้ะมัน
อันนี้ถั่วเหลืองเหรอ
จ้ะจ้ะ
แม่จับดู คือมันเหนียวคักใช่แม่เลย
เหนียว
เนาะ
อันนี้มันยังร้อนนะ
แป้งอะไรนะแม่นี่
แป้งข้าวเหนียวมันก็เหนียว
แป้งข้าวเหนียว
จ้ะ
โอ้มันร้อนเดี๋ยวเอาใส่ปากทั้งคำแล้วนี่ฮะ
มันร้อนเนาะ เดี๋ยวได้ให้มันเย็นก่อนมันจะร้อนนะ
เดี๋ยวแม่จับไปใบตองด้วยใบตองด้วย อันนี้
เดี๋ยวจะลวกปากนะ
แม่จับไปดู ลวกปากเนี่ย
จ้ะ
นี่นะพี่น้องนะดู
เนี่ยลอง
นะผมกับ
ตั้งหน่อยๆ
กล้องไม่ได้นะปึ๊บผมชิมนะ
จ้ะ ลองชิมดูหน่อยๆจ้ะ
ครับแม่เป็นพยานผมด้วย โอ้ร้อนหลาย
ร้อน ร้อนร้อน
ขนมใจครับพี่น้องเดี๋ยวนะ ถั่วเหลือง น้ำตาล มัน
กะทิ
มีกะทิสำหรับคนที่ไม่ค่อยชอบหวานมากนะฮะ
อันนี้ไม่ชอบถ้าชอบหวานมากก็ใส่หน่อยๆ
อร่อยมากเลยครับผม
จ้ะ
แม่ขายห่อเท่าไหร่นะ
4 ห่อ 10 บาท
4 ห่อ 10 บาทนะครับผม ของนี้ ขนมนี้แม่จะทำในลักษณะนี้ไปกี่วันฮะวันนี้วันที่ 27 ฮะ
ทำวันเดียวเท่านี้ วันเดียวแค่นี้
ทำวันนี้วันเดียว
วันนี้กับพรุ่งนี้ก็ใส่บาตรแล้ว
จบเลยเอาแล้วใครจะมาซื้อแม่เนี่ย
ก็สั่งไว้เต็มเลย
โอ้สั่งไว้เรียบร้อยเป็นออเดอร์แล้วโอ
ก็สั่งไว้เต็มเลย้
ยังไงก็
คนไหนไม่ทำก็สั่ง
เราสู่ฟังนะครับ <laughs> วันนี้วันเดียวไม่มีสิทธิ์ซื้ออีกครับเพราะว่าที่เห็นก็คือมีออเดอร์หมดเรียบร้อยครับพี่น้องเราก็เล่าสู่ฟังนะครับ จากแม่สำริดนะครับ
ถือว่า
บ้านบางโพนะแม่เนาะ
ทำ ตนาเทศกาลไม่ได้ทำขาย
อ๋อ
ทำกินทำใส่บาตรใจพระจูลูกสู่เต้าทำ
อ๋อเป็นสงกรานต์น้อย
เป็นลูกการเลย
อ่ะผมขอบคุณแม่สำริดมากครับที่ให้ ความกระจ่างแล้วก็สืบทอดประเพณีของคนไทย ได้ชื่อว่าขนมใจสระไอจอจานขอบคุณแม่สำริดครับคุณแม่สำริดครับจากลาครับแม่ครับแม่สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับผมขอบคุณครับ